พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ดอทคอม จอมขมังเวทย์ อักขระมนตราศรัทธาศีลธรรม พระคาถาช้างประสมโค้ง โอมมาเร็วแม่เอ๋ย มารักชะปองจำหลักชนักจำขอ นางทองมิรู้เสือก นางเผือกเจ้าไพร นางละวาเจ้าไทย จำปอกจำขอจำหมอจำโลง โอมแม่แท้ อย่าพาลูกเต้าไปกินไกล กินแต่ใกล้ชายไซ ต้นหญ้าแพรก ครั้นสายครูกูอยากข้าว ครูกูจึงให้แยก โอมทรงคชสิงห์ มะอะอุ มามาจิติมามา สังวิทาปุกะยะปะมามา นางเอ๋ยมารักกูคือสายสวาท เอานิสวาทกูไปไว้แห่งมึง เอานิสวาทมึง มาให้แห่งกู โอมปฏิญาต ให้กรรมสิทธิแก่กูสวาหะสวาโห พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ดอทคอม จอมขมังเวทย์ อักขระมนตราศรัทธาศีลธรรม